แมวส้มเล่าเรื่อง อี พี สิบสอง แรงดึงดูดทางเพศ คุณผู้ฟังมีสเปคยังไงคะ คุณชอบผู้ชายแบบไหน ชอบหนุ่มตี๋หรือว่าหนุ่มเข้ม ชอบโอปป้าหรือว่าฝรั่ง ชอบหนุ่มมาดคุณชายหรือว่าชอบแบดบอย แล้วถ้าคุณชอบผู้หญิงล่ะ คุณชอบสาวๆแบบไหน ชอบสาวตัวเล็กหรือว่าสาวหุ่นสะบึม ชอบสาวหมวยไหม หรือว่าชอบสาวแว่น หรือว่าคุณไม่ได้สนใจที่รูปลักษณ์ภายนอกเป็นพิเศษ คุณก็อาจจะชอบเขาที่รอยยิ้ม ชอบที่เขาเป็นคนอารมณ์ดี หรือจะชอบที่เขารวยกันนะ แมวส้มเชื่อว่าทุกคนคงมีสเปคหนุ่มสาวในดวงใจ ซึ่งอาจอยู่นอกเหนือจากที่กล่าวมาก็ได้ แต่ทำไมเราถึงอยากได้ใครคนหนึ่งมาเป็นคู่ชีวิตมากกว่าอีกคนหนึ่ง ในบทความนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของแรงดึงดูดทางเพศกันค่ะ แรงดึงดูดทางเพศ Sex Attraction เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราตกหลุมรักใครสักคน เมื่อมันเกิดการเปลี่ยนแปลงของระดับสารเคมีในสมอง จะทำให้เรากระวนกระวาย นอนไม่หลับ คิดถึงแต่เขา ถึงแม้ว่าแต่ละคนจะได้รับผลของแรงดึงดูดทางเพศของคนคนหนึ่งแตกต่างไม่เท่ากัน แต่ก็ยังมีลักษณะร่วมกันอยู่ ทุกความชอบ ทุกรสนิยม ต่างมีเหตุผลมาจากการวิวัฒนาการในอดีตทั้งนั้นค่ะ มนุษย์และสัตว์อื่นๆ ต่างมีต้นกำเนิดมาจากสิ่งมีชีวิตเดียวกัน ในอดีตอันไกลโพ้น ตั้งแต่ช่วงประมาณ สามจุดหก พันล้านปีที่แล้ว ก่อนที่จะผ่านการวิวัฒนาการมาแตกต่าง จนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตอาณาจักรต่างๆ ซึ่งรวมถึงมนุษย์ในปัจจุบัน สิ่งมีชีวิตทั้งหลายที่อยู่รอดมาได้นั้น เป็นเพราะพวกมันสามารถส่งต่อยีนส์ของมันมายังอนาคต ได้ด้วยวิธีการต่างๆ ทำให้สิ่งมีชีวิตที่พบในปัจจุบัน ต่างมีเป้าหมายหลักในชีวิตเหมือนกัน นั่นก็คือการดำรงเผ่าพันธุ์ ซึ่งมนุษย์เราจะส่งต่อยีนส์ของตัวเองไปยังอนาคตได้ จากการมีลูกผ่านการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ คนแต่ละคนจึงจำเป็นต้องแข่งขันกันด้วยสิ่งที่ตัวเองมีเพื่อดึงดูดเพศตรงข้ามค่ะ จากการศึกษาของเดวิดบัส นักจิตวิทยาวิวัฒนาการชื่อดัง ได้พบว่าผู้ชายมักจะชอบสาวๆที่มีความอ่อนเยาว์ เพราะเป็นวัยที่ตั้งครรภ์ง่าย และสามารถตั้งครรภ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลูกก็มีโอกาสคลอดออกมาสมบูรณ์และแข็งแรงสูง ส่วนสาวๆส่วนใหญ่นะคะ จะชอบผู้ชายที่ดูมีวุฒิภาวะ แข็งแรง และมีความเป็นผู้นำค่ะ พฤติกรรมของหนุ่มสาวเองก็จะตอบสนองต่อความนิยมของเพศตรงข้าม ซึ่งจะเห็นได้จากการใช้รูปโปรไฟล์ในโซเชียลมีเดียของหนุ่มๆ ที่มีแนวโน้มจะใช้รูปตัวเองที่ถ่ายจากมุมต่ำ เพื่อให้ดูภูมิฐาน ส่วนสาวๆ ก็มักจะใช้รูปโปรไฟล์เป็นรูปตัวเองที่ถ่ายจากมุมสูง เพื่อให้ตาโตขึ้น หน้าสั้นลง ทำให้สัดส่วนโครงหน้าดูอ่อนเยาว์ลง รวมไปถึงเมื่อสาวๆ พูดคุยกับหนุ่มๆ ทั้งหลาย ก็จะใช้เสียงที่สูงกว่าปกติโดยไม่รู้ตัว ซึ่งเสียงที่สูงจะถูกเชื่อมโยงกับความอ่อนเยาว์ สาวๆ บางคนเวลาคุยกับแฟนก็อาจจะใช้เสียงสองกันเลยทีเดียวนะคะ หน้าตาและรูปร่างก็เป็นอีกปัจจัยที่มีความสำคัญต่อแรงดึงดูดทางเพศ การที่หน้าตาดีจะถูกเชื่อมโยงเกี่ยวกับสุขภาพที่ดี หนุ่มสาวทั้งหลายจึงอยากฝากยีนส์ของตนร่วมกับยีนอีกครึ่งหนึ่งที่มีความสมบูรณ์แข็งแรง เพื่อให้ลูกของตัวเองมีโอกาสรอดและส่งต่อยีนต่อไปได้อีกค่ะ ส่วนในเรื่องของรูปร่างเนี่ย พบว่าหนุ่มๆมักจะชอบสาวๆที่มีส่วนโค้งเว้าชัดเจน นั่นก็เพราะการมีสะโพกเนี่ยจะถูกเชื่อมโยงไปกับการมีความพร้อมในการตั้งครรภ์ และการมีหน้าอกก็จะถูกเชื่อมโยงไปกับการมีนมให้ลูก ส่วนสาวๆก็มักจะชอบหนุ่มๆที่ดูสมส่วน ร่างกายสมมาตร เพราะมันจะถูกเชื่อมโยงกับความแข็งแรง ซึ่งจะสามารถปกป้องลูกได้ค่ะ บุคลิกภาพก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง ในบางวัฒนธรรมจะพบว่าสาววัยรุ่นมักจะชอบหนุ่มแบดบอย เพราะการเกเรนิดๆจะสื่อถึงความมั่นใจในตัวเอง ด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันในแต่ละบุคคล แต่เมื่อผ่านพ้นช่วงวัยรุ่น สาวๆ ก็จะมีแนวโน้มที่จะไม่สนใจหนุ่มแบดบอยแล้ว และจะมองปัจจัยอื่นมากกว่า ส่วนผู้ชายจะให้ความสำคัญในเรื่องบุคลิกภาพน้อยกว่า ผลจากการวิวัฒนาการทำให้ผู้ชายจะถูกกระตุ้นทางเพศ โดยการมองเห็นได้ง่าย จากการเห็นเรือนร่างของสาวๆ ซึ่งจะแตกต่างจากผู้หญิงที่มักจะถูกกระตุ้นจากความรู้สึกต่างๆมากกว่า แต่การกระตุ้นทางเพศในคนแต่ละคนก็มีความแตกต่างกัน จากปัจจัยทางพันธุกรรมและสิ่งแวดล้อมที่ต่างกัน คนที่มียีนคล้ายกัน จะมีแนวโน้มที่จะไม่ชอบกลิ่นตัวของกันและกัน นั่นก็เพื่อปกป้องการแต่งงานกันเองในเครือญาติ เพราะถ้าพวกเขามีลูกด้วยกัน มันก็จะมีแนวโน้มที่จะทำให้ลักษณะที่ถูกแฝงอยู่ในยีนด้อยแสดงออกมา ซึ่งจะทำให้ลูกหลานมีระดับเชาวน์ปัญญาที่ต่ำลง และเกิดโรคทางพันธุกรรมได้มากมายเลยค่ะ อย่างราชวงศ์ในยุโรปหลายๆประเภทพบว่าผู้สืบเชื้อสายราชวงศ์เป็นโรคเลือดไหลไม่หยุด ฮีโมฟิเลีย เป็นจำนวนมาก ซึ่งเกิดจากการนิยมแต่งงานกันเองในเครือญาติ เพราะมีความเชื่อว่าราชวงศ์นั้นสูงส่งกว่าสามัญชน จึงไม่อยากแต่งงานด้วย จนไอ้โรคเลือดไหลไม่หยุดเนี่ย นิยมถูกเรียกว่าโรคราชวงศ์กันเลยทีเดียว ส่วนปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมได้ถูกยืนยันจากการศึกษาหลายครั้ง พบว่าวัฒนธรรมและสังคมที่เด็กโตมาจะส่งผลกระทบต่อสเปคของเขาเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ ในการศึกษาของมาร์ตินโทวีในปีคศสองพันหก กับคนชนเผ่าซูลูในแอฟริกาใต้ที่มีอัตราการติดเชื้อ เอช ไอ วี สูง พบว่าหนุ่มๆชาวซูลูจะชอบสาวๆที่มีรูปร่างอ้วนท้วนมากกว่ารูปร่างผอมเพรียวหุ่นนางแบบ นั่นก็เพราะรูปร่างผอมเนี่ยมักจะถูกตีความแล้วก็เชื่อมโยงไปกับการป่วย แต่พอไปศึกษากับหนุ่มชาวซูลูที่ย้ายมาอยู่ประเทศอังกฤษได้ระยะหนึ่ง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีอัตราการติดเชื้อ เอช ไอ วี ต่ำ กลับพบว่าพวกเขาดันชอบสาวๆที่มีรูปร่างผอมเพรียวมากขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด รวมไปถึงการศึกษาในฝาแฝดที่มียีนเหมือนกันเป๊ะๆที่ถูกเลี้ยงดูมาด้วยกัน แต่ด้วยประสบการณ์ด้านต่างๆที่แตกต่างกันนิดหน่อย จากการทดลองให้คะแนนหน้าตาหนุ่มสาวในรูปภาพพบว่าฝาแฝดกลับมีสเปคที่แตกต่างกัน นักจิตวิทยากลุ่มจิตวิเคราะห์ก็ได้อธิบายผ่านจิตใต้สำนึก unconscious จากทฤษฎีของคาร์ล จุง ได้แบ่งจิตไร้สำนึกออกเป็นสองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกคือจิตใต้สำนึกส่วนบุคคล personal unconscious ที่เป็นสิ่งที่บุคคลสะสมจากประสบการณ์ที่ผ่านมาในชีวิต ตั้งแต่ตอนอยู่ในท้องแม่จนถึงปัจจุบัน ซึ่งถือเป็นปัจจัยทางสิ่งแวดล้อม และจิตใต้สำนึกสะสม collective unconscious ที่เป็นสิ่งที่ถูกถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษรุ่นก่อนๆ ที่สอดคล้องไปกับ epigenesis ในองค์ความรู้ทางชีววิทยาซึ่งถือเป็นปัจจัยทางพันธุกรรม จิตใต้สำนึกนี้เป็นสิ่งที่ส่งผลกับความชอบและพฤติกรรมของคนเราโดยไม่รู้ตัว โดยนักจิตวิทยากลุ่มจิตวิเคราะห์ เชื่อว่าหนุ่มสาวมักจะเลือกคู่ชีวิตที่มีลักษณะบางอย่างคล้ายคลึงกับพ่อแม่ของพวกเขาด้วย อีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อแรงดึงดูดทางเพศก็คือเงิน จากการศึกษาหลายครั้งพบว่าสาวๆมักจะเลือกหนุ่มๆ โดยมีเงินเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญโดยไม่รู้ตัว นักจิตวิทยาวิวัฒนาการเชื่อว่านั่นเป็นผลมาจากวิวัฒนาการในอดีต ในยุคที่มนุษย์ต้องหาของป่าและล่าสัตว์กิน ยังไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งเพื่อทำการเกษตรกรรม สาวๆมักจะชอบหนุ่มๆที่แข็งแรงและล่าสัตว์เก่ง เพื่อให้หนุ่มๆคอยปกป้องและหาอาหารมาเลี้ยงลูกได้ แต่ในปัจจุบันเราไม่จำเป็นต้องล่าสัตว์มาเป็นอาหารอีกแล้ว คนในเมืองเพียงเดินไปในร้านสะดวกซื้อก็มีอาหารมากมาย ให้นำเงินมาแลกเปลี่ยน เงินจึงเป็นทรัพยากรสำคัญในยุคปัจจุบัน แต่ด้วยความหลากหลายของมนุษย์ จึงไม่สามารถสรุปได้ว่าปัจจัยใดสัดส่วนเท่าไหร่ที่เป็นสูตรสำเร็จรูปที่ทำให้การมีคู่ครอง เพื่อส่งต่อยีนไปในอนาคตจะประสบความสำเร็จ คนแต่ละคนต่างมีสเปค รสนิยม และความชอบที่แตกต่างกัน หนุ่มสาวแต่ละคนต่างก็งดงามในแบบของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะชอบใคร อยากจะจีบใคร ก็ขอให้ไม่นกกันนะคะ